สวัสดีค่ะ วันนี้น้องการ์ตูนจะมารีวิว มาสอนการทำโดนัทที่ไม่พึ่งแป้นพิมพ์โดนัท เรามาดูอุปกรณ์กันเลย ถ้าใครอยากรู้ อันที่หนึ่งจาน มาดูอันที่สองค่ะที่กิ้งค่ะ ถ้าไม่ใช้ก็ได้แต่ปกติก็ต้องใช้นะ อันที่สามค่ะมีด อันที่สี่ไม่เยอะค่ะ แป้งโดสองสีก็พอ สีชมพูเข้มกับสีเหลือง พอดูที่ฝามันก็แล้วกัน เดี๋ยวอย่างแรกก็จะมาปั้นตัวนะคะ ตัวตรงนี้เราจะทำให้มันเป็นรูโดนัทนะคะ ใครจะจิ้มกับอะไรก็ได้แต่ว่ามาทำกันเลยดีกว่า เดี๋ยวเราจะเอาแป้งโดสีชมพูปั้นให้เป็นวงกลมนะคะ นี่ค่ะเป็นวงกลมแล้ว เราก็จะทำให้มันเบนๆนิดนึงนะคะเบนๆพองๆค่ะ ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะเอาไปที่ ยัดลงไปเป็นรูนะคะ นี่นะคะสำหรับโดนัทเรารูกว้างไปหน่อยแต่ก็สวยดีนะคะ ถ้าใครอยากทำลายเพิ่มเติมก็ใส่อีกสีหนึ่งเพลย์ดูนะคะ เดี๋ยวทำลายนี่ค่ะลวดลายเราชี เรามาทับบนนี้กันเลยนะคะ เสร็จแล้วค่ะโดนัทเราให้มาเลยใช่ไหมคะไม่ต้องพึ่งแม่พิมพ์ แต่ถ้าใครไม่มีก็หามามาเจาะๆนะคะ ใครอยากกินนะคะให้เลย ค่ะโดนัทรสตรอเบอรี่ไส้เหลืองนะคะไม่ใช่ไส้มันเป็นที่โรยหน้านะ อืมวันนี้ก็ไม่มีอะไรเยอะนะคะขี้เกียจทำแล้ว ถ้าใครชอบน้องการ์ตูนและอยากรู้ว่าน้องการ์ตูนทำอะไรต่อไปนะอย่าลืมนะคะเด็ดขาดเลยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม นะคะบ๊ายบาย โอ้ยหล่นแป้งโดนหล่นค่ะบ๊ายบาย